มาตรา 8 ทวิ ที่ดินของรัฐซึ่งมิได้มีบุคคลใดมีสิทธิครอบครอง หรือที่ดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน ซึ่งได้ถอนสภาพตามมาตรา 8 อนุ 1 แล้ว รัฐมนตรีมีอำนาจที่จะจัดขึ้นทะเบียน เพื่อให้ทบวงการเมืองใช้ประโยชน์ในราชการได้ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวง ก่อนที่จะจัดขึ้นทะเบียนตามวรรคหนึ่ง ให้มีการรังวัดทำแผนที่ และให้ผู้ว่าราชการจังหวัดท้องที่ประกาศการจัดขึ้นทะเบียนให้ราษฎรทราบมีกำหนด 30 วัน ประกาศให้ติดในที่เปิดเผย ณ สำนักงานที่ดินที่ว่าการอำเภอหรือที่ว่าการกิ่งอำเภอ ที่ทำการกำนันและในบริเวณที่ดินนั้น การจัดขึ้นทะเบียนตามวรรคหนึ่ง ให้รัฐมนตรีประกาศในราชกิจจานุเบกษา และให้มีแผนที่แนบท้ายประกาศด้วย มาตรา 8 ทวีเป็นบทบัญญัติในการนำที่ดินของรัฐขึ้นทะเบียน หมายถึงการนำที่ดินของรัฐขึ้นทะเบียนเพื่อให้ทบวงการเมืองใช้ประโยชน์ในราชการ โดยจัดให้มีแผนที่แสดงขอบเขตที่ดิน และประกาศให้ประชาชนทราบ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้มีอำนาจในการจัดขึ้นทะเบียน ประเภทที่ดินที่จะขึ้นทะเบียน 1. ที่ดินของรัฐซึ่งมิได้มีบุคคลใดมีสิทธิครอบครอง คือที่ดินตามมาตรา 1304 อนุ 1 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ 2. ที่ดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน ซึ่งได้ถอนสภาพตามมาตรา 8 อนุ 1 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินแล้ว 3. ที่ดินที่ถูกถอนสภาพโดยกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมมีมติไม่ประสงค์จะใช้ประโยชน์เพื่อการปฏิรูปที่ดินตลอดไป หรือตามกฎหมายอื่น ๆ และการดำเนินการตามมาตรา 8 ทวิ ต้องถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการถอนสภาพ การจัดขึ้นทะเบียน และการจัดหาผลประโยชน์ในที่ดินของรัฐ ตามประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. 2550 มาตรา 8 ตรี ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน หรือใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ อธิบดีอาจจัดให้มีหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง เพื่อแสดงเขตไว้เป็นหลักฐาน แบบหลักเกณฑ์และวิธีการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ที่ดินตามวรรคหนึ่งแปลงใดยังไม่มีหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง เขตของที่ดินดังกล่าวให้เป็นไปตามหลักฐานของทางราชการ มาตรา 8 ตรี ได้กำหนดหลักการเกี่ยวกับการจัดให้มีหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง หนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง เป็นเพียงหนังสือสำคัญของทางราชการอย่างหนึ่ง ที่จัดทำขึ้นเพื่อแสดงเขตที่ดินของรัฐไว้เป็นหลักฐานเท่านั้น หาใช่หนังสือแสดงสิทธิในที่ดินของรัฐไม่ ที่ดินของรัฐที่สามารถนำมาออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงได้ตามมาตรา 8 ตรี จะมีอยู่2ประเภท คือ ที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกัน ตามมาตรา 1304 อนุ 2 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ และที่ดินอันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับใช้เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินโดยเฉพาะ ตามมาตรา 1304 อนุ 3 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ อำนาจหน้าที่ในการจัดให้มีหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงตามมาตรา 8 ตรี เป็นของอธิบดีกรมที่ดิน ฉะนั้นอธิบดีกรมที่ดินจึงมีอำนาจพิจารณาว่า ที่ดินในลักษณะเช่นใด สมควรหรือไม่สมควรออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง เช่นที่ดินของรัฐประเภทพลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกัน ที่มีลักษณะเป็นที่ชายตลิ่ง ทางบก ทางน้ำ ลำกระโดง ลำรางสาธารณะ ทางระบายน้ำ แม่น้ำลำคลอง เป็นที่ดินที่โดยสภาพมีแนวเขตธรรมชาติอยู่แล้ว จึงกำหนดยกเว้นมิให้ออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง สำหรับแม่น้ำลำคลองนั้นอาจมีการเปลี่ยนแปลงขอบเขตไปตามธรรมชาติ โดยงอกเป็นที่งอกริมตลิ่ง ซึ่งบุคคลอาจได้มาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1308 หรือบางแห่งอาจพังลงน้ำ กลายเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่พลเมืองใช้ร่วมกัน ปัจจุบันกรมที่ดินมีคำสั่งที่ 2185/2546 ลงวันที่ 24 ตุลาคม 2546 เรื่องมอบอำนาจของอธิบดีกรมที่ดินให้ผู้ว่าราชการจังหวัดแบบบูรณาการ ปฏิบัติราชการแทนในการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง การเพิกถอนหรือแก้ไขหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง แบบหลักเกณฑ์ วิธีการออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง ให้เป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับที่ 26 พ.ศ. 2516 ออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. 2497 และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยกฎกระทรวงฉบับที่ 45 พ.ศ. 2537 ออกตามความในพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. 2497 สำหรับที่ดินของรัฐแปลงใดยังไม่มีหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวง เขตของที่ดินดังกล่าวให้เป็นไปตามหลักฐานของทางราชการ เช่น ทะเบียนที่สาธารณประโยชน์ ระวางแผนที่ ระวางภาพถ่ายทางอากาศ เป็นต้น